สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแก้สมการการหาเมทริกซ์นะคะที่มีขนาดเท่ากันนะคะในตัวอย่างเนี่ยเรามีการกำหนดสมการให้เมื่อ x เป็นเมื่อให้หาสมการ x ให้ สาม x บวก a เท่ากับ สอง x บวก b นะคะโดยมีกำหนดเมทริกซ์ A เป็นขนาด สี่ มีสมาชิก สี่ ศูนย์ สอง ลบสาม เมทริกซ์ B เท่ากับนะคะลบหนึ่ง หนึ่งส่วนสอง สอง และลบสามนะคะวิธีการอย่างแรกที่เราต้องทำคือการเข้ามาแก้ที่สมการก่อนนะคะวิธีทำนะคะกำหนดให้ สาม x บวก สาม เท่ากับ สอง x บวก b นะคะอันนี้ สาม x กับ สาม a มายังไงก็คือเอาสามคูณเข้าไปค่ะสามคูณ x ก็ได้เป็น สาม x สามคูณ a ก็ได้เป็น สาม a สอง x สองคูณ x ก็ได้เป็น สอง x สองคูณ b ก็ได้เป็น สอง b แบบนี้นะคะแล้วเราก็มาแก้สมการ โดยการอ่ะ x กับ x นะคะย้าย สอง x ย้ายข้างนะคะมาลบกับ สาม x สาม x ลบ สอง x เท่ากับอ่ะ สอง b ลบ สาม a สาม x ลบ สอง x ก็จะเหลือ x เดียวนะคะฉะนั้นอ่ะเราจะรู้แล้วว่า x จะเท่ากับ สอง b ลบ สาม a คราวนี้เมื่อได้แล้วว่า x เป็นเท่ากับ สอง b ลบ สาม a เราก็ต้องมาหาค่ะ สอง b เกิดจากอะไรเอาสองไปคูณในเมทริกซ์ B อ่ะเอาสองเข้าไปคูณก็เกิดเป็นสองคูณลบหนึ่ง สองคูณเศษหนึ่งส่วนสอง สองคูณสอง สอง สองคูณลบสามฉะนั้นจะได้ต่อมาว่า สอง b จึงเท่ากับลบสอง หนึ่ง สี่ ลบหก นะคะอ่ะมาทำตัวต่อมาก็คือค่าของ สาม a นะคะ สาม a เท่ากับสามคูณสี่ สามคูณศูนย์ สามคูณสอง สามคูณลบสามตัวนี้ได้มายังไงนะคะได้มาจากเอาสามไปคูณที่ a นะคะนะเสร็จปุ๊บ สาม a จึงเท่ากับ สิบสอง ศูนย์ หก ลบเก้า นะคะเมื่อเสร็จปุ๊บเราได้ทั้ง สอง b และ สาม a แล้วเราจะมาหาค่า x ใช่ไหมคะเราจะมาหาค่า x โดยการอ่ะตัวหน้าต่อไปนะคะ นะคะ x คือเท่ากับ สอง b ลบ สาม a อ่ะ สอง b คืออะไรลบสอง หนึ่ง สี่ ลบหก อ่ะ สาม a คือ สิบสอง ศูนย์ หก ลบเก้าฉะนั้น x จึงเท่ากับอ่ะลบสอง ลบสิบสอง หนึ่ง ลบศูนย์ สี่ ลบหก หก บวกเก้า หก บวกเก้าคืออะไรลบหก ลบ ลบเก้า ลบเจอลบเป็นบวกอันนี้จึงกลายเป็นบวกเก้านะคะฉะนั้น x จึงเท่ากับลบสิบสี่ หนึ่ง ลบสอง และสามนี่คือคำตอบของการแก้สมการ x นะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากรู้ในเกี่ยวกับตัวอย่างในการทำเกี่ยวกับการแก้สมการ x เนี่ยสามารถดูต่อได้ในหน้า สิบเก้า นะคะในหนังสือคณิตศาสตร์อุตสาหกรรมนะคะขอบคุณค่ะ